夏色クローバー。
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่เกม Summer Clover นะครับ หลังจากตอนที่แล้วที่เราได้แช่บ่อน้ำพุร้อนกับคุณพี่สาวทั้งสองไปนะครับ โอเค มาต่อเลยนะครับ
じゃんけんぽん。
โอเค ในคราวนี้ก็เป็นตาของ Ayano แล้วนะครับ
やった、あたしの勝ち。
เย้ ฉันชนะละ
あら、残念。
แหม น่าเสียดายจังเลยนะ
くそー、Ayano め。
น้อย Ayano นี่
それじゃあこの子はもらっていくね。
ถ้างั้นก็ขอรับนายนี่ไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวก่อนสิครับ Ayano
よーし。
เอาละ
これで、二人っきり。
ตอนนี้ก็อยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2แล้ว กำลังรู้สึกประหม่าอยู่แล้วครับเนี่ย
え？そんなこ
เอ๊ะ นั่นก็ไม่จริงซะหน่อยนะ
と。仕方ないじゃん。
ก็ช่วยไม่ได้นี่
こうやって二人きりでいられるのって遊園地の時以来だし。
ก็ที่อยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2แบบนี้ ก็มีแค่ที่สวนสนุกเองนะ
君と何がしたいか自分でもまとまりきってなくて。
เลยอดรู้สึกไม่ได้ที่หัวใจมันปั่นป่วนไปหมดเลยในช่วงนี้น่ะ
とにかくくっつきたくてそわそわしちゃってるっていうか。
ดังนั้นก็เลยว่าอยากจะใช้โอกาสนี้ใกล้ชิดนายขึ้นอีกนิดน่ะ งั้นเราไปแช่ด้วยกันไหมล่ะครับ
あ、いいの？
อะได้จริงเหรอ แน่นอนล่ะครับ นั่นไม่ใช่เหตุผลที่เรามาที่นี่ไม่ใช่เหรอครับ
ああ、それもそっか。
นั่นสินะ ก็จริงแหละนะ แล้วก็ที่จริงๆแล้ว ผมก็มีบางอย่างที่อยากจะบอกเธอด้วยเหมือนกันนะครับ เธอไม่ใช่คนเดียวหรอกนะครับ ที่รู้สึกประมาณนะ
あ、うん。はあ、気持ちいい。
ฮ่าสบายจังเลย ครับ ไม่แปลกใจเลยนะครับเนี่ยที่เธออยากจะมาที่นี่อยู่เสมอเลยนะครับ
小さい頃にも Kasumi 姉さんと来たことがあったんだ。あの時は冬だったから雪景色が綺麗だったな。
ตอนเด็กๆนะฉันได้มาที่นี่กับพี่ Kasumi ในฤดูหนาววิวในตอนนั้นสวยกว่านี้ซะอีกนะ นั่นเหรอครับ นี่จะไม่ใกล้เกินไปหรอครับเนี่ย
だってそっちが誘ってきたんじゃん。
ก็นายเป็นคนชวนฉันมาเองนี่นา ก็นะครับ
こうしてるとわかるけど、君って本当にいい体してるよね。
พอมองดูใกล้ๆถึงได้รู้เลยล่ะนายเนี่ยหุ่นดีจังเลยนะ
この硬いところも太くってすっごくたくましい。
และตรงแข็งๆตรงนั้นที่ร้อนๆอุ่นๆก็ทำเอาอยากจะสัมผัสเลยล่ะ นั่นแขนผมนะครับ อย่าพูดแบบนั้นได้ไหมครับเนี่ยทำเอาใจผมตุ๊ดๆต่อมๆเลยนะครับ
もしかして興奮しちゃった？
นี่หรือว่ามีอารมณ์แล้วเหรอ นี่เธอเอามือมาทำไมล่ะครับเนี่ย ผมได้เอามือข้างหนึ่งกดลงไปบนหลังมืออันอ่อนนุ่มของเธอ อย่างแน่นๆเลยนะครับ ซึ่งในตอนนี้เธอกำลังสัมผัสต้นขาของผมอยู่นะครับ
<laughs> 恋人つなぎになっちゃったね。
โอ้ในตอนนี้นิ้วมือของพวกเรา ได้ประสานเข้ากันด้วยล่ะ อย่างกับว่าพวกเราเป็นคู่รักกันเลยนะ การได้อยู่ใกล้กับเธอแบบนี้ มันทำเอาใจของผมไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยนะครับ
いいよ。そのためにやってるんだもん。
ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ ที่ฉันทำก็เพื่อการนี้อยู่แล้ว แล้วมีอะไรที่นายอยากทำบ้างไหมล่ะ
ねえ、ほら、私ともっと一緒になろう？
เอ้า นายไม่อยากจะสนิทกับฉันมากขึ้นหน่อยเหรอ มาสนิทกันมากขึ้นกว่านี้กันเถอะนะ
<laughs> 私食べられちゃうよ。
แบบนี้ฉันคงโดนจับกดแล้วสินะเนี่ย
<laughs> 見とれちゃった？
ก็เป็นว่าเราก็ได้แช่น้ำกับ Ayano เพื่อกระชับความสัมพันธ์มากขึ้นนะครับ
ほら、好きにしていいよ。今の私は君だけのものなんだから。
จากนั้นทั้งสี่คนก็ได้มาทานอาหารเย็นด้วยกันนะครับ แล้วก็ได้เพลิดเพลินไปกับช่วงเย็นนี้ด้วยกันนะครับ แม้ว่าผมอาจจะรู้สึกกระอักกระอ่วนหน่อยก็ตามก็เถอะนะครับ โอเค นี่ก็คือส่วนของ Ayano นะครับ
じゃんけんぽん。
เอาละก็มาถึงคนสุดท้ายอย่าง Shizuko แล้วนะครับ
僕の勝ち。
ฉันชนะละ
そんなことって。
เป็นไปได้ไงกัน
チョキさえ出さなければ。
ทำไมกัน ถ้าตอนนั้นไม่เลือกอย่างนั้นแล้วก็
仕方ないわね。今回は雫に譲るわ。
ช่วยไม่ได้หรอนะ คราวนี้ก็ยอมให้ Shizuko แล้วกันนะ
お待たせ、お兄ちゃん。僕と一緒に行こう。
ขอโทษที่ให้รอนะพี่ชาย เอาละ ไปด้วยกันเถอะนะ
<laughs>
ดูมีความสุขจังเลยนะครับเนี่ย
うん。だって、お兄ちゃんを独り占めできるんだもん。
ก็เพราะว่าได้อยู่กับพี่ชาย2ต่อ2นั่นแหละ ก็เลยหยุดยิ้มไม่ได้เลยนะสิ ดูเหมือนเธอจะค่อนข้างแสดงออกมากขึ้นเลยนะครับ ย้อนไปในตอนที่เราได้เจอกันครั้งแรก ตอนนั้นเธอยังดูห่างเหินอยู่เลยนะครับ
あの頃は仕方なかったの。
ก็มันตอนนั้นนี่ช่วยไม่ได้นี่นา
初対面の人にベタベタする方が変だし。
ก็ตอนนั้นยังเป็นคนแปลกหน้าต่อกันเลยนี่นา ก็จริงนะครับ ว่าแต่เราจะทำอะไรต่อดีล่ะครับ เรายังมีเวลาเหลือก่อนที่จะได้ทานข้าวเย็นกันนะครับ เธออยากจะคุยเรื่องเกี่ยวกับนิยายของเธอไหมล่ะครับ
ええ、
こんなとこに来てまで小説の話？
เอ๊ะอุตส่าห์ได้มาที่นี่ตั้งทียังต้องพูดเกี่ยวกับเรื่องนั้นอีกเหรอ อ่ะก็จริงนะครับ
温泉は入らないの？
เราไม่ไปแช่ออนเซ็นด้วยกันเหรอ
時間はあるでしょ？二人で入ろう。
ยังมีเวลาอยู่ใช่ไหมล่ะ งั้นพวกเราไปด้วยกันเถอะ แบบนั้นผมกังวลว่ามันจะกลายเป็นเหตุการณ์เหมือนกับครั้งที่แล้วอีกนะครับ
<laughs> 今日はダメ。無理やりするほどお兄ちゃんはけだものじゃないよね。
อืม ในคราวนี้ไม่ได้หรอกนะ ต่อไม่ให้ต้องบังคับ พี่ชายก็คงไม่เป็นสัตว์ร้ายใช่ไหม ไม่ครับ ไม่ทำอย่างนั้นแน่นอนหรอกครับ
じゃあ、一緒にお風呂入ろう。いいよね。
งั้นเราก็ไปแช่ออนเซ็นด้วยกันเถอะ เนาะ แย่แล้วนะครับเนี่ย แบบนี้คงได้แต่ภาวนาแล้วนะครับ
はあ、いいお湯。
ฮ่าออนเซ็นนี่ดีจังเลยนะ นั่นสินะครับ ผมได้เทสาเกใส่แก้วเล็กๆ จากนั้นก็ค่อยๆจิบมันนะครับ
またお酒。かすみ姉と Shizuko も好きみたいだけど。
สาเกงั้นเหรอ ถึงพี่ Kasumi กับ Shizuko จะดูชอบมันก็เถอะ
それって、そんなに美味しいの？
แต่นั่นน่ะอร่อยจริงๆงั้นเหรอ ผมก็บอกไม่ได้หรอกนะครับว่ามันรสชาติดีนะ
じゃあ、なんで飲むの？
งั้นแล้วทำไมถึงดื่มมันล่ะ ก็เพราะว่ามันทำให้รู้สึกอบอุ่น ถึงมันจะงงนิดหน่อย แต่คนส่วนใหญ่ก็คงน่าจะมองหารสชาติความรู้สึกแบบนั้นแหละครับ
ふーん。
อย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวจะลองหน่อยไหมล่ะครับ
じゃあ、一口だけ。
งั้นขอจิบหนึ่งแล้วกันนะ
うん、口の中が苦い。
แวะมันโคตรจะขมเลย ครับ ผมเองก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันนะครับ ในตอนที่ลองครั้งแรกนะ ไว้คราวหน้าผมว่าเธอน่าจะลองเริ่มกับรสผลไม้ดูก่อนนะครับ
うん。お兄ちゃんも付き合ってくれる？
พี่ชายจะมาดื่มด้วยไหมล่ะ ไม่มีปัญหาหรอกครับ
でも、
แต่ว่า
さっきからなんでお兄ちゃんはこっち見ないの？
ตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว ทำไมพี่ชายถึงไม่หันมามองทางนี้เลยล่ะ นี่เธอตั้งใจหรือเปล่าครับเนี่ย
<laughs> バレた？
เธอจับได้แล้วเหรอเนี่ย
さっきぬいぐるみを取ってくれたお礼、まだしてないし。
และที่เอาตุ๊กตามาให้ฉันในตอนนั้น ก็ยังไม่ทันได้ขอบคุณเลยนะ แน่นอนว่าไม่เป็นไรหรอกครับ
最近は調子が良くなかったから、エッチなこと、あんまりできてなかったよね。
ช่วงนี้ค่อนข้างยุ่ง ก็เลยไม่ค่อยได้ทำอะไรกันแบบนั้นนานแล้วด้วย
だから、
แต่นั้นแล้ว
今日は僕が手でしてあげる。
ในคราวนี้ฉันจะช่วยเองนะ
両手で握っても余っちゃう。
ก็เป็นว่าเราก็ได้แช่ออนเซ็นอุ่นๆกับ Shizuku ไปนะครับ
僕の体を見てるだけでこんなに硬くなっちゃったの？
หลังจากนั้นพวกเราทั้ง4คนก็ได้มาทานอาหารเย็นด้วยกัน และใช้เวลาช่วงเย็นด้วยกันอย่างสนุกสนานแล้วก็เพลิดเพลินนะครับ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้เอาเป็นว่าที่บ่อน้ำพุร้อนในตอนนี้ก็จบลงแล้วนะครับ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ บาย